สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสศัพท์เศรษฐกิจ จากที่เราได้พูดถึงคำว่าดุลการชำระเงินหรือ Balance of Payment ไปนั้น ในวันนี้เราเลยขอรวบรวมคำถามคำตอบประเด็นที่มีการสอบถามเข้ามาบ่อยๆ มาไว้ในคลิปนี้ ไปดูกันเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะ BOP ไม่ได้บันทึกข้อมูลตามเม็ดเงินที่ได้รับหรือจ่ายออกจากประเทศ BOP บันทึกมูลค่าธุรกรรมระหว่างไทย Resident ซึ่งก็คือบริษัท หน่วยงานที่ตั้งอยู่ในไทย หรือผู้ที่อยู่อาศัยในไทยตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป กับ Non-Resident ซึ่งก็คือบริษัท หน่วยงานต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในต่างประเทศ หรือคนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ ทันทีเมื่อเกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า บริการ การลงทุน การกู้ยืมต่างๆ ระหว่างไทยกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะมีการชำระเงิน หรือมีกระแสเงินไหลเข้าออกประเทศหรือไม่ก็ตาม หรือบางธุรกรรมอาจมีการชำระเป็นเงินบาทก็ได้ จริงสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลระยะยาวเท่านั้นค่ะ ถ้าวิเคราะห์ภาพในระยะสั้นๆ ภายในช่วงเดือนหรือไตรมาส BOP อาจไม่สะท้อนแรงกดดันค่าเงินเสมอไป เพราะผลต่อค่าเงินจะเกิดณเวลาที่ลูกค้าซื้อ ขาย โอนเงินตราต่างประเทศแลกกับเงินบาท ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเวลาเดียวกันกับที่เกิดธุรกรรม แต่ในระยะยาว BOP จะสะท้อนภาวะเศรษฐกิจภาคต่างประเทศของไทย ว่าโดยปัจจัยพื้นฐานแล้ว แหล่งที่มาของรายได้เงินตราต่างประเทศ และรายจ่ายเงินตราต่างประเทศ หลักๆ มาจากรายการใดใน BOP เช่น การส่งออกสินค้า การลงทุน หรือการกู้ยืมต่างๆ ไม่จริงเสมอไปค่ะ เงินสำรองอาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากสาเหตุอื่นๆ นอกจากธุรกรรมใน BOP ก็ได้ เช่น จากการตีราคาหลักทรัพย์ หรือทองคำ หรือเกิดจากการแข็งค่าอ่อนค่าของสกุลเงินต่างประเทศเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ถ้าท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคำว่า BOP ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง YouTube Bank of Thailand เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเงิน คราวหน้าจะเป็นศัพท์คำว่าอะไร อย่าลืมติดตามรายการถอดรหัสศัพท์เศรษฐกิจ รายการที่ช่วยไขข้อสงสัยให้กับหลายคนที่อ่านข่าวเศรษฐกิจแล้วงง ให้สามารถเข้าใจได้มากขึ้น เพราะเรื่องเศรษฐกิจการเงินไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ